ฟุตบอลโลกรอบ แปด ทีมสุดท้ายเมื่อวานนี้ครับ ต้องบอกว่ามีดราม่าอีกแล้วครับสำหรับทีมม้ามืดอย่างโมร็อกโกครับ โดยเมื่อวานนี้ครับก็เป็นโมร็อกโกที่เอาชนะโปรตุเกสไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์และเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ต้องบอกเลยครับว่าโมร็อกโกทีมนี้ครับเป็นทีมที่มีเกมรับดีที่สุดแล้วครับในทัวร์นาเมนต์นี้ครับโดยเสียไปเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นครับและลูกที่เสียไปลูกนั้นนะครับเป็นเพียงแค่การทำเข้าประตูตัวเองด้วยซ้ำครับและด้วยความที่โมร็อกโกเป็นทีมรองครับแน่นอนครับก็ต้องเน้นเกมรับเอาไว้ก่อนครับแล้วก็รอจังหวะสวนกลับดีๆสักครั้งครับและก็มาได้ประตูชัยครับจากเอลเนสลี่ครับจังหวะสวนกลับของโมร็อกโกจังหวะนั้นครับต้องบอกว่าเป็นการชิงโหม่งที่สมบูรณ์แบบจริงๆครับชิงโหม่งตัดหน้าทั้งรูเบน ดิอาสแล้วก็ผู้รักษาประตูด้วยครับต้องบอกว่าลูกนั้นผู้รักษาประตูของโปรตุเกสเนี่ย อ่านจังหวะบอลแล้วออกมาตัดบอลได้ไม่ดีเลยครับโดนชิงโหม่งตัดหน้าไปก่อนนะครับถ้าบอกตามตรงครับต่อให้เป็นกองหลังที่ดีแค่ไหนครับแต่ว่าถ้ากองหน้าเนี่ยชิงจังหวะโหม่งแบบนี้ก็ยากที่จะรับมือครับเพราะว่าการที่คุณถอยหลังเพื่อโหม่งกับกองหน้าที่วิ่งไปข้างหน้าเพื่อกระโดดโหม่งเนี่ยมันต่างกันแน่นอนครับในเรื่องของการเทคตัวแล้วก็ความเร็วในการเข้าหาบอลนะครับถ้าโมร็อกโกเล่นแบบนี้ก็ต้องยอมรับตามตรงครับว่าเหมาะสมแล้วครับที่จะเข้ารอบรองชนะเลิศ ส่วนโปรตุเกสเอาตามตรงดูแล้วเจาะไม่เข้าแต่โปรตุเกสอ่ะไม่ค่อยมีจังหวะยิงไกลให้เห็นเลยครับก็แปลกๆใจเหมือนกันครับว่าทำไมถึงไม่ลองยิงไกลบ้างอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหตุผลเหมือนกันครับก็มีจังหวะที่ดูจะ มีลุ้นก็มีจังหวะของพวกบรูโน่ เฟอร์นันเดสหรือแม้แต่เจาฟิลิกครับ และสุดท้ายครับโมร็อกโกก็เป็นทีมแอฟริกันทีมแรกครับที่เข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ครับ ส่วนโค้ชของโมร็อกโกพูดตามตรงครับเพิ่งเข้ามาคุมทีมเมื่อกลางปีนี้เองครับมีเวลาทำทีมได้แค่ไม่กี่เดือนเองครับก่อนบอลโลกจะเริ่มครับก็ต้องบอกว่า ถือว่า มีทีเด็ดจริงๆครับสำหรับโค้ชคนนี้แล้วก็เลือกใช้แท็กติกที่เข้ากับระบบทีมของโมร็อกโกเข้ากับผู้เล่นของโมร็อกโกได้เป็นอย่างดีเลยครับจะว่าไปนัดชิงชนะเลิศเนี่ยถ้าเป็นโมร็อกโกชิงกับโครเอเชียเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อกันมากๆครับแล้วก็ น่าจะเป็นประวัติศาสตร์ที่ทำให้ทุกคนได้จดจำฟุตบอลโลกหนนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เพราะว่าทั้งโครเอเชียแล้วก็โมร็อกโกเนี่ยเป็นสองทีมครับที่สร้างเซอร์ไพรส์มาตลอดครับตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มแล้วครับก็ต้องบอกว่าอยากเห็นครับอยากเห็นภาพนี้เกิดขึ้นในฟุตบอลโลกครั้งนี้ครับ